สวัสดีพี่น้องเปิดภาพมาก็เห็นดอกกุไลพี่น้องเอ้ยอ๋อ งาม เรื่องอุ่มตุ่มอยู่พี่น้อง พากันไปเซเว่นพี่น้องตอนนี้ก็ออกไปข้างนอก ออกไปหาซื้อ ยาโถยาชุพันพี่น้อง ของใช้นั่นแหละ ไปกับสาวคูณ สบายดีตอนแรงๆ บน สวัสดีพี่น้องเนี่ย
กู
อ๋อหมาพี่น้อง นี่ยังเจ็บมือ
มูจิ
มือจีกเป็นอะไรกี่
สวัสดีพี่น้อง
หมาพี่น้องเลย อ๋อเราเห็นคนเลยเขา ยังออกแต่ประตูมาใส่
ที่ว่าเฮ็ดอันนั้นเด้
อืม
ที่เฮาเฮ็ดมันขี้หนู
ผ้าอะไร มีดพันมือเพิ่นพี่น้องเลยแม่นมือพันมีด ผ้าพันมือแหละ เพิ่นซับตะไคร้นะพี่น้องเลย ซับไปซับมาซับมือเจ้าของเอง มากินมันละมุนฝรั่ง อ๋ออันนี้ บ้านหลังนี้ใหญ่ขนาดพี่น้องเลยมีมา มันจะออกมา โอ้มะม่วงพี่น้องเห็นบอก บ้านเขามากตลอด มาก ตลอดแห้งตลอดพ้นพี่น้อง มะม่วงเขา ตัวดอกก็มี ตัวหมากก็มี ของเจ้าบ้านเจ้า มากแต่ เดือนหก เขามากอยู่ตลอด เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกมาก ม่วงเขา ยังเห็นบน โอ้พี่น้อง นี่ ม่วงเขา ไป
ซื้อลูกชิ้นอันนี้นี่ ฮะ
บ่แม่นลูกชิ้นไส้กรอก ปลาย่าง หอยนางรมก็มีปลา ผู้ก็มี คือเซเว่นฮอดเลยพี่น้อง ฮะ ยัง หมู
อืม
ปลาย่าง
อืม เอาจักสองตอกสามตอก
จะทำแล้วตอกตัวใด ชื่อ เนื้อคือหมู ทำเราเด้อทำเนื้อเราไว้เข้าไป
เนื้อมันเป็นหมูเอาแล้ว
ฮะ
เนื้อบ่เอาเพราะว่ากินบ่ได้
ถามเราด้วย มันจะซื้อ อันนี้ยันแม่นหมูอันนี้ทางไหนที่แม่นเป็นเนื้อพี่น้อง นะ นี่พี่น้อง เราก็สิบบาทพี่น้อง อันนี้จะสิแม่นเป็นเนื้อพี่น้อง
เจ้าลงออกมานะคะ
แดงๆอันนี้ แม่นเป็นหมู เดี๋ยวเขาไปเซเว่นพี่น้องเอ้ย เจ้าผู้ชายถ่ายหรือบอกก็บ่ได้ถ่ายได้พี่น้องเขาไปในเซเว่น นี่ มันก็ออกมาเลยพี่น้อง ไส้กรอกเขาบ่มาขายพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยเอาหมูปิ้ง นี่นะนี่ขายส้มตำนำ
เอาหมูหมูแดง พวงละสิบบาท มันเป็นพวงแบบไหนพวงแบบนี้เลย นะแบบนี้
ปลาแห้งปลาแห้งก็มีหรือปลาย่างนะครับ ปลาแดดเดียวเขาเรียก ย่างสดๆเนี่ย อันนั้นจะเป็นโลอันนั้น โลตัสน้อย
หมู
อะไรพี่น้อง
หมู
ทางเซเว่น เอาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่อยู่ในในยันเพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้องเลยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย ถ่ายสดชื่อแล้ว มาดิ มาเบิ่งดูของเซเว่นฮะ นี่เด้อพี่น้อง เราก็มีได้น้ำแล้วก็เป๊ปซี่สปอนเซอร์ ได้ ยาสูบพันหลอดหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลอดหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดสิบบาทนี่แหละ
เอออานับ
นี่พี่น้อง เป๊ปซี่ ยาละหัวหลอดเล็ก ไม่ยัง
ทำได้ปะ
อืม มันแข็งเลย แล้วคุณเอาขนมมาป้อนพี่น้องเลย ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเลยของแค่นี้ ไม่หลาย
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่บาท
ว่ามาหา
ตอนมาหาสิบหกบาท บอกกี่อย่างเอง ยังยังเบิดร้อยกว่า ต้นกล้วยพี่น้อง เขาปลูกเป็นต้นหมู ฮะแซ่บบ่
แซ่บบ่จะกิน
ครับ
ยอมหนักกินเสียนะ
อันนี้ได้
มีคนเมืองจะซื้อมา ของแซ่บมา เมื่อเองก็ซื้อเอาถุงใหญ่ บิ๊กซิวตัดเลย
โอ้นะมะม่วงพี่น้องมะม่วงต้น อืม ไม่เขาจะอ่อนได้เลยพี่น้อง เขาบอกกินคือข่อยนะว้าย <laughs>
กำลังน่ารักเลยอ่ะ กี่เดือนแล้วคะ
ยี่สิบหกวัน
โอ้ยี่สิบหกวัน
เพิ่งจะได้ยี่สิบหกวัน
เด้ โอ้คนนะ
ผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมน่ารักมาก
อืม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อืม
อืม แล้วก็ได้ยี่สิบหกวัน
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
อืมน่ารักนะ
เห็นแล้วก็คิดถึงหน้าหมดหนูไป
<laughs>
หนูก็ได้พาแฝดสองคนนะ
อ๋อ
ผู้หญิงมาสองนะ
อ๋อ อยู่บ้านนะคะ
ค่ะ
อยู่บ้านนะ นี่มังหมดพี่น้องเลย น้องละหมด น้อง บักขนุนคือบักมี่ ดกขนาดดกน้อยๆพี่น้อง อืม ภาพมันสั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
มา
<laughs> ญาติหมา บ่เห็นมัน มันญาติหมา บ่บ่ได้ถือไม้กันสั่นมาเป็นบ่แม่นบ่ถือพี่น้องบ่มี ก็เลยบ่ได้ใช้ มีแต่อยู่บ้านผม อยู่บ้านเราพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือลงมา
อ่าไม่ใช่ว่าจะชื่อใส่กรอก
เขาบ่ได้ขาย เขาบ่มา ดอกดอกอีหยังนะเราเราเว้าฮะ
ลืมละ
<laughs> ลืมเลย จักป่าที่ยังเราเว้าว่าดอกที่จังก็ดอกที่เราก็ลืม ลืม นี่เด้นี่เหลืองๆนี่ นี่เด้พี่น้องเอ้ยงามขนาด นี่เด้
แต่มันหล่นเนาะ
อืม
มันก็เหมือนดอกกุหลาบ
อืม
บ้านอะไรกันเลย
เอาล่ะพี่น้องค่อยๆสิขอตัวจบคลิปไว้ตัวนี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องกดติดตามให้พี่น้อง